สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันจันทร์เนาะค่ะ เดี๋ยวจะต้มเอ่อจะแกงเห็ดผึ่งเนาะค่ะ เอาไว้พรุ่งนี้เลิกงานมาเนาะค่ะนี่ค่ะ ยังบ่ได้ทำเด้อค่ะเด้อมาวานว่าจะทำเดี๋ยวจะต้ม ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจะผัดวันนี้พามาทำผัดเอ่อ ผัดวุ้นเส้นเอ่อเห็ดหอมเนาะค่ะเนาะใส่ผักกาดขาวเนาะจ้ะใครใส่ก็มีผงนัวใครไม่ใส่ก็ไม่ได้แต่ว่างวดนี้จะลองไม่ใส่ดูมันจะแซ่บไหมเอาวางไว้เฉยๆจ้ะแล้วก็มีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำมันพืชน้ำตาลเนาะแล้วก็พริกหั่นเนาะค่ะเนาะพริกหั่นแล้วก็เบคอนเนาะแล้วก็แครอท ต้นกระเทียม พริกที่ว่าเก็บจากสวนแล้วค่ะเนี่ย เพราะว่ารอยหนูกัดเนาะค่ะแล้วก็พริกสวนแล้วก็ต้นหอมซอยแล้วก็พริกสดเนาะค่ะเนาะ ไปลงไม้ลงมือทำแล้วก็มีกระเทียมจ้าใส่แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะขาดไม่ได้เนาะ จ้า เห็ดหอมค่ะเอาน้ำมันพืชใส่ลงไปเดี๋ยวเปิดไฟ <laughs> ลืมเปิดไฟ บางคนก็ว่าลืม เปิด YouTube เอ่อเปิดวิดีโอ <laughs> แต่ละคนเนาะ แก่แล้วจ้ะลงหน้าลงหลัง กระเทียมแกริก รอแป๊บนึง นี่จ้ะก็มีแครอทพริกเบคอน พริกหยวกต้นหอม ผักกาดขาวต้นกระเทียม น้ำตาลเห็ดหอมน้ำมันพืชซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเนาะค่ะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวก็ว่าไป แล้วก็วุ้นเส้นจ้ะ โอ้ยวุ้นเส้นเยอะนะเนี่ย พอดีละพัดเผื่อ พอใหญ่เพื่อนน้ำ เห็ดหอมมาซื้อมาจากร้านไทยได้จะอีกถุงหนึ่งแช่ตู้ช่องฟิตจากข้างล่างเนาะ ถุงหนึ่งก็เราก็ทำกิน โอเค มาพัดจ้ะ กระทะซึ่งจะเสียทอดอะไรหลายอย่างเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยอีสานด้วยเด้อจ้ะ โอเคจ้ะแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ นำกระเทียมลงไปแล้วก็ เบคอนเนาะค่ะ เบคอนตามด้วยเบคอนแล้วก็ เห็ดหอมเนาะจ้ะ นี่ก็ขอทำแบบอ่า สูตรแบบเร่งรัดเนาะค่ะตัดอ่าพักวิดีโอทำให้สุกก่อนแล้วก็นั้นเนาะค่ะนะคันสียาวไปเนาะ ไม่รู้โมเมเต็มหรือเปล่าแบตเต็มหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้จ้ะ เขาเริ่มนาเขาเก็บองุ่นแล้วจ้ะสวนองุ่นบนเขานะคะ รถก็จะเต็มถนนหน่อย จ้ะ ผัดเบคอนให้สุกนะคะให้กรอบให้สวยให้อร่อย นะจ๊ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาลองทำได้จ้ะเนาะผัด แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะผัดอ่ากะหล่ำ ใส่เห็ดหอม กุ้งเห็ดหอมเบคอนอะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้ผัดอ่า ผัดเห็ดหอมเบคอนนะคะ วุ้นเส้นจ้ะ ผัดเห็ดหอมเบคอนวุ้นเส้นนะคะเออเอาได้แบบไม่รู้นี่ <laughs> ใส่น้ำมันเยอะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะเบคอนกับน้ำมันออกเนาะไม่เป็นไรแต่พอ เวลาเส้นวุ้นเส้นแห้งแล้วเขาจะแข็งตัวถ้ามีน้ำมันอมอยู่เขาก็จะโอเคอยู่จ้ะเนาะเคลือบเส้นมันก็นุ่ม เส้นจะได้บ่แข็งเนาะ โอเคจ้ะ รอแป๊บนึงได้จ้ะเด้อ ค่ะ เราก็เอาเห็ดหอมลงไปนะจ๊ะ เห็ดหอมลงไปผัดแล้วก็ แครอทด้วยค่ะเขาจะได้หอมๆแครอทต้องสุก ยากจ้ะเอาไปใส่ลงไปก่อนเลย แล้วพริกใส่ทีหลังใส่เม็ดนึงก็พอนะฝรั่งกินได้อยู่แล้ว เห็นไหมสีสันกับหน้าตา เขาก็จะสวยเด่นนะสีส้ม สีน้ำตาลเนาะเบคอนสีมันก็จะสวย ผัดให้หอมๆเนาะค่ะเนาะ โอเคขอตัวไปผัดให้แครอทสุกจักหน่อยแล้วก็ มาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะเนาะ จะผัดเอ่อแครอทสุกแล้วเนาะแล้วก็มาใส่ คอรี่จ้าต้นกระเทียมนี่แหละค่ะ แล้วก็พริกหยวกลงไป แล้วก็ผัก กะหล่ำลงไปนะผัก กาดขาวนี่แหละค่ะไม่ใช่กะหล่ำผักกาดขาว ต้นหอม ต้นหอมกับพริกไว้ใส่ตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ จ้ะบ่มีตั้งโอก็บ่เป็นไรจ้ะโอเค ผัดผักให้สุกแล้ววุ้นเส้นใส่ทีหลังเนาะค่ะ เราก็จะปรุงเอ่อ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลใครใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าเราใส่พริกลงไปเราก็ต้องตัดน้ำตาลนิดนึงใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ พอผักสุกแล้วจ้ะเรามา ปรุงรสกันอันนี้ใส่เป็นพิธีเนาะน้ำตาลนิดนึง แล้วก็น้ำมันหอยเนาะค่ะ พยายามอย่าใส่เยอะน้ำมันหอยเขามีรสเค็มอยู่แล้วนะคะเราก็จะใส่ประมาณนี้แต่เราจะไม่ใส่เกลือ น้ำมันหอยเราก็เค็มพอแล้วนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ถ้าเอาค่ะเดี๋ยวเค็ม แต่ว่าทำรสจัดไปก็ดีพอแล้วเส้นวุ้นเส้นเขาก็ไปดูดเนาะไปดูดอันความเค็มออก ยังบ่ได้ซิมนะจ๊ะเป็นรถเบนซ์หรือว่ารถ จักรยานสีแดง <laughs> อืม อืมไม่เป็นไร ชิมในช้อนนี่แหละ ทำขายจะมีช้อนกลางชิมนะคะโอเค เดี๋ยวใส่น้ำสักนิดนะคะเพราะว่ากลัวเขาเส้นแข็งอ่ะ โอเค เพราะว่าต้องใส่น้ำลงไปด้วยวุ้นเส้นนะบางชนิดเขาก็แข็งตัวนะคะอันนี้แช่น้ำก่อนนะคะ โซโอเคชิมดูแล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาช้อนดีกว่า มันสุภาพดี <laughs> สะดวกด้วย อืม กำลังพอดีแล้วจ้ะไม่ต้องใส่น้ำตาลหวานเห็ดหอมแล้วจ้ะ มาเด้อค่ะชอบก็กดไลค์กดแชร์ ให้สาวไทยอีสานต่างแดนด้วยนะจ้ะเด้อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกระดิ่งจ้ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวใส่วุ้นเส้นไปเลย ว้าววุ้นเส้นบ่ได้ตัดเอาเอายาว ยาวถึงเมืองไทยได้จ้ะยาวถึงเพื่อนๆเลย <laughs> อ่ะเก็บเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆทยอยใส่หรือไงค่อยดูก่อนทีนึง โอเคแป๊บนึง ใช่ผัดเห็ดหอมก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเห็ดหอมวุ้นเส้นเบคอนนะคะ เราก็ใส่นี่ลงไปเลยเนาะค่ะเราก็กินได้แต่พริกเขาไม่ใส่แล้วค่ะกลัว ฝรั่งเขาเผ็ดนะจ๊ะ <laughs> เรากินดูโอ้เผ็ดเลย เรากัดดูชิ้นหนึ่ง พริกอะค่ะ แต่ก็โอเคใส่ไปชิ้นนึง ให้ดูสีสันน่าสวยงามน่าทานนะคะโอเคชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ก็แชร์นะจ้าไงก็เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันจันทร์เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า